สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้มีก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง หน้าจอ สอง ซี พี ยู สาม เมาส์ สี่ แป้นพิมพ์ เรามาเรียนรู้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเลยค่ะเด็กๆ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้เรียนในวันนี้คือ ซี พี ยู อ่านว่า ซอ อี ซี พอ อี พี ยอ อู ยู ซี พี ยู ซี พี ยู มีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบกับมนุษย์ก็คือสมองของมนุษย์นั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ซี พี ยู มีความสำคัญอย่างไร สัปดาห์หน้าจะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรนั้น เดี๋ยวให้เด็กๆติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้จบแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ